เหมือนในรูปเลยไหมคะ
ถ้าเหมือนในรูป
เปิดรูปให้ดูดิว่าทำไงญาญ่าเมื่อกี้พี่แบร์บอกว่า ยา
No,
เออ
เออ
Congratulations.
ย่าไม่ดูเหรอลูกย่า
เมื่อกี้พี่แบร์บอกย่าจะดูภาคนี้
เออ
ไม่ได้เสร็จอ๋ออยู่กลัว
ไม่
กลัวเหรอ
กลัวแบบหนูนอนไม่หลับประมาณสามวันติดแล้วค่ะ
อ๋อ
ใช่ไหม
ภาคแรกไม่ไม่ไม่กล้าดู ไม่กล้าดูหนังผีเลย ไม่กล้าดูเลย
เป็นกำลังใจให้นะ
แต่งเลย
โอ้ยเขินนะเนี่ย
แดงเลยอ่ะหน้าแดงเลยอ่ะหน้าแดงเลยอ่ะ แอคดูภาพเหมือนในรูปอะค่ะ
ถ่ายรูปกัน
อ่ะถ่ายรูป
อินเตอร์อินเตอร์
Oh my god I got เขินนะเนี่ย I
I know I know I know ปกติก็จะไม่มีปกติไม่มีพี่ๆไง
พี่แม่หูแดงอะ
แบบ ให้กันเองแบบ
เอาจริงนะ
เออ
ณเดชน์
อะไร
ณเดชน์คือเขินมากเลยนะ
ฮะ
เขินมากเลยนะ
เขินเนี่ยก็พวกพวกพี่ๆอยู่เนี่ย
เออโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะยา
เออ